สวัสดีครับ Civic FE อาร์ เอส นะครับ ตอนนี้ก็ยังเข้ามาแปลงหน้ากับทางสอสวิตอยู่เรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นตัวสีขาวอ่าแต่คันนี้ลูกค้าเลือกแปลงเฉพาะกันชนหน้าเป็น Type R นะครับเวอร์ชันสองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ งานแปลงหน้าสอสวิตมีมาเรื่อยๆนะครับ รับชมได้ครับผม ก็คันนี้งานแปลงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเฮดแดงเนี่ยจะเป็นของปลอมนะครับ ลูกค้าเราก็สั่งเฮดแดงแท้มาเปลี่ยนนะครับ ก็สุดอีกคันหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปชมหลังติดตั้งเสร็จว่าจะหล่อขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Civic FE อาร์ เอส นะครับ แปลงหน้าเป็นตัว Type R แล้วก็เปลี่ยนเฮดแดงแท้นะครับ โคตรหล่อเลยจริงๆ ถ้ามีสักคันก็ก็ต้องเปลี่ยนนะตรงนี้เชิญชมเลยครับ มาจากยะลาขาวมุกสวยๆหล่อๆ งาน fitment เป๊ะนะครับ งานของเราถือว่าเป็นงานมีเกรดตัวท็อปตัวท็อปก็ สนใจสอบถามได้นะครับสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก ห้า หก สอง ชุดนี้สนนราคาอยู่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ จัดได้หล่อ